อันนี้ก็นะ เรื่องเจนนี่นิดหน่อยนะฉันก็เห็นใจทุกคนนะเราก็แม่ค้าเหมือนกัน
เห็นใจทุกคนนะ
เขาบอกว่าเจนนี่เนี่ยเมื่อวานเนี่ยให้ยิวนะโพสซ้ำนะย้ำคือย้ำอะไลฟ์ย้ำอะไลฟ์ย้ำอะ
อืม
เจนนี่เนี่ยประกาศว่าเจ้าของแบรนด์ที่ถูกยกเลิกสินค้าเนี่ย เขาจะแจ้งเข้ามาเขาจะโอนเงินคืนให้ เพราะเตือนเจ้าของเราเตือนเจ้าของแบรนด์ให้วางแผนดีๆทุกอย่างมีความเสี่ยงแบรนด์ที่โดนยกเลิกออเดอร์ 7,000 บ้านที่เป็นข่าวเนี่ยเขาจะคืนให้ 350,000 และอยากให้ทุกคนวางแผนดีๆวันนี้เนี่ยก็บอกว่าต่อให้วันนี้จ่ายค่ายิง ad แพงกว่าเจนนี่ ก็ยังมีออเดอร์ที่ยกเลิกอยู่ดีก็บอกมีอะไรคุยกับหนูได้หนูสบายๆเขาพูดชัดตั้งแต่วันแรกว่ารับปักตะกร้าเปิดการมองเห็นใน rate ที่ไม่เคยทำมาก่อนคือ1,000 บ้าน1,000 บ้านคือ1,000 ออเดอร์ 50,000 บาท การที่แบรนด์จะไปต่อนั้นแบรนด์ต้องแบกรับความเสี่ยงตรงนี้ให้ได้สุดท้ายถ้ามันไม่เป็นไปตามที่คิดฝากทุกคนช่วย save เราด้วยเพราะงานนี้ทำด้วยใจบริการและดูแลทุกคนเต็มที่
อืม
และหากแบรนด์ไหนโดนยกเลิกเพราะสินค้าส่งไม่ทันอันนี้ชี้แจงให้ชัดเจนด้วย
อืม
อันนี้ไม่ใช่ความผิดเขา
ใช่
ไม่อยากมีประเด็นดราม่าอยากให้อยู่ในเทศกาลนี้ไปยาวๆอยากใช้แรงกายแรงใจทำงานเต็มที่ไม่อยากเสียใจกับเรื่องแบบนี้แล้วเขาบอกว่า ไลฟ์8 วันทำบุญช่วยเหลือคนไป10 กว่าล้าน สื่อไหนทำข่าวเรื่องทำบุญหนูเยอะๆเดี๋ยวหนูให้สัมภาษณ์ส่วนตัวที่บ้านให้ชมบรรยากาศไลฟ์สดแบบ exclusive อันนี้ไม่ได้นะน้อง อันนี้น้องไม่ได้
อืม
ไลฟ์8 วันเนี่ยหนูได้เท่าไหร่เท่านั้นหนูจะเยียวยาใครก็เยียวยาตามอัธยาศัยตามเหตุตามผล แต่จะบอกว่าไลฟ์8 วันทำบุญไป10 ล้านกว่าบาทนี้อันนี้ไม่ได้
ไม่เกี่ยวกัน
อันนี้ ไม่เกี่ยวเอามาเทียบเคียงกันไม่ได้
อืม
ทำบุญคือทำบุญ รายรับคือรายรับ
ภาษีคือภาษี
ใช่ไหมและสื่อไหนทำข่าวทำบุญหนูเยอะๆอันนี้เท่ากับหนูติดสินบนสื่อนะ
อืม
สื่อไหนทำข่าวหนูทำบุญเยอะๆเดี๋ยวให้นัดสัมภาษณ์ส่วนตัวและมาชมบรรยากาศไลฟ์แบบสดๆแบบ exclusive อันนี้หนูติดสินบนนะเอานิสัยนี้มาจากไหนเจนนี่ ถ้าเขาจะทำข่าวหนูทำบุญคือเขาทำข่าวหนูทำบุญจ้ะ ถ้าหนูทำบุญเยอะเขาทำข่าวหนูทำบุญเยอะจ้ะตรงไปตรงมาจ้ะ ส่วนใจนัดสัมภาษณ์ส่วนตัวที่บ้านหรือไม่สัมภาษณ์ที่บ้านอันนี้ก็แล้วแต่อัธยาศัยหนูจ้ะ หรือจะให้เปิดให้ชมบรรยากาศไลฟ์สดแบบ exclusive ก็ทำได้แต่ว่าอย่ามาบอกว่า ทำข่าวหนูเยอะๆเดี๋ยวหนูให้
ไปทำสื่อเราเยอะเออ ไม่ได้
ไม่ได้จ้ะอันนี้นิสัยไม่ดีจ้ะ
อืม ส่วนเจ๊เอ๋งอแงตัวดีบอก <laughs> ฮ่าฮ่าเอาแล้วเริ่มร้อนตัวกันแล้วมีแต่รายจ่ายไม่มีรายรับถามเอ๋ได้นะ
จริงหรือเปล่าวะ
อื ม